สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่ทางด้านเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์และก็พาดพิงไปยังทางด้านจีนเนี่ยครับกรณีที่จีนนั้นไม่ประณามทางด้านรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการทางทหารกับทางด้านยูเครนซึ่งทางด้านเจเน็ต เยเลนนั้นเนี่ยก็บอกว่า จีนนั้นเนี่ยจะได้รับบทลงโทษเนี่ยจาก บรรดาชาติสมาชิกของโลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการที่จะไปร่วมในสมาคมต่างๆหรือว่าในกลุ่มต่างๆในอนาคตนั้นจีนคงจะหมดความสำคัญแล้วก็ถ้าจีนยังคงทำแบบนี้อยู่จีนนั้นก็อาจจะได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วย ล่าสุดนั้นครับเรื่องนี้เนี่ยทางด้านเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนยืนยันว่าจีนจะไม่ยอมรับแรงกดดันหรือแรงบีบบังคับจากสหรัฐให้เปลี่ยนความสัมพันธ์กับรัสเซียและย้ำชัดว่าไม่ประณามหรือคว่ำบาตรรัสเซีย เจ้าลี่เจียนนั้นบอกว่าจีนจะขอเล่นบทบาทที่สร้างสรรค์และขอยืนอยู่จุดที่ถูกต้องในหน้าประวัติศาสตร์โลก และก็บอกว่าจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจีนทำในสิ่งที่ถูกต้องนอกจากนี้จีนจะขอปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ปราศจากหลักฐานกรณีที่กล่าวหาว่าจีนนั้นจัดส่งอาวุธให้กับรัสเซียและก็ยังย้ำว่าจีนนั้นกำลังใช้ความพยายามที่จะลดการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียและยูเครนเพื่อนำไปสู่การยุติสถานการณ์การสู้รบและก็ฟื้นฟูกลับมาสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง จีนนั้นเคยประกาศจุดยืนที่จะเป็นการรักษาสถานภาพความเป็นกลางมาหลายครั้งโดยยอมรับสิทธิ์ของยูเครนในการปกป้องอธิปไตยแต่ก็เห็นชอบกับรัสเซียที่วิตกเรื่องความมั่นคงรวมทั้งยืนยันที่จะทำการค้าการขายกับรัสเซียต่อไปจีนถูกกระแสกดดันอย่างหนักจากสหรัฐและนาโต้ให้ร่วมคว่ำบาตรรัสเซียแต่ดูเหมือนว่าที่ผ่านมานั้นจีนไม่เอาด้วยนะครับนั่นก็คือว่าจีนยังคงทำมาค้าขายกับทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนมีนาคม 2565 นั้นก็พบว่า ในส่วนของจีนกับรัสเซียนั้นเนี่ยมีการค้าขายระหว่างกันเนี่ยทั้งนำเข้าและส่งออก ยอดรวมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยกว่า 12% นะครับเฉียด 13% เลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยการค้าการขายระหว่างจีนกับทางด้านรัสเซียนั้นในช่วงที่วิกฤตแบบนี้กลับมีผลประโยชน์หรือว่ามีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับเรื่องนี้แหละก็สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกากับนาโต้ก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่าจีนนั้นไม่ให้ความร่วมมือในการที่จะคว่ำบาตรรัสเซียแต่ว่าจีนนั้นเองเนี่ยก็แสดงบทบาทแล้วก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีการหรือมาตรการการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียวของสหรัฐอเมริกาซึ่งมันจะนำไปสู่เรื่องของผลกระทบที่เกิดเป็นวงกว้างและก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาก่อนหน้านี้เจ้าลี่เจียนนั้นเคยเรียกร้องไปยังสหรัฐอเมริกานะครับว่าควรจะจริงใจในการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีนั่นก็คือไม่ส่งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนเพิ่มเติมรวมถึงจะต้องไม่ ดำเนินการในการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียวกับรัสเซียด้วย